โหมดเกมเมอร์
ไม่เอา
อ๋อ
ไม่เอา
<laughs> อันนี้คือเราเป็นคนใช่ไหมทำไมตัวมันสีเขียวๆอะ
เราเป็นกอบลินไม่รู้เหรอ
เรา เราเป็นคนคนจากดาวนาเมก
หินนี่คืออะไรพี่
ดาว <laughs> ดาวอะไรนะ
นาเมก
อืม
นาแม็ก
นาเมก
มันทำไงพี่มันเล่นไงมันเล่นไงอะมันเล่นไงอะ
โอ้ย
มันเล่นเหมือนอ๋อหมิวเป็นผู้เล่นใหม่นี่โอเค
เอ่อคลิกขวาเดินคลิกขวาเดินคลิกขวาเดิน
เออให้เฮ้ยนี่
ลุมแกล้ง
เทแป้งเท
เพื่อนแกต้องเก็บหินมานะไปหาหินมาซะภารกิจของแกภารแรก
ไหนอะอ๋อนี่ไงได้ละ
แล้วก็ไปเอาต้นไม้ต้นเล็กๆอ่ะเออกดแท็บ
แล้วก็กดแท็บ
โอ้กูเห็นเท่าเดิมวะ
เออ
โอ้ยอย่ามาแย่งไม้เราดิหมิวไอ้สัตว์ กูสัตว์ที่ตั้งนานแม่งเดินมาแย่งไม้กูเฉยเฮ้ยรูปปั้นอะไรเนี่ยที่มันมีคนแบก
นะครับ
อะไรไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุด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 ใครก็ได้หยุดชายคนนั้นไว้ที
อย่าไปแตะ
ไอ้ถ้วยมันเอาไปทำอะไรพี่ไม่รีดนมวัวเหรอ
มันเอาไว้ทำอาหารนะกูก็ไม่รู้กูไม่เคยทำอ่ะกูอยู่ไม่ถึงในการทำ
ตีหน้า
เทมมี่
ไม่มาแย่งไม้กูทำไมเนี่ยต้นไม้มีเป็นล้านต้นอะ
มันเก็บได้ปะตัวคาบอะ
เก็บได้ทุบไปเลย
แล้วตอนกลางคืนมันจะมีอะไรปะ
ไม่มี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 
เออไม่มีไม่มี
โอเค
ชิวๆอ่ะเหมือนแม่ค้า
ออกมาครับแบบ
เออถ้า
ปิดฟูลโหมดเนี้ยเหรอ
ถ้าเจอคนอื่นก็ทักทายได้มันเป็นแบบเราสามารถ
โอเค
make friend ได้
เอ้ยเอ้ยทุกคนผมกูจะตาย
อยู่ไหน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 
โอ้อย่างไกลตายก่อนไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตายก่อนไปด้วยนะพี
อย่าง
เหมือนเป็น่รังปลวก
ตรงเทมแบบว่า
พี่มอนมาช่วยผมเหรอ
มันโบทแม่มันคืออะไร
คุณช่วยชีวิตเราไว้พวกเราซึ้งใจสุด
เทมิน่าพี่
เฮ้ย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 
พี่ตัวอะไรอะเขียวๆอะว้ายตัวเหี้ย
แต่เทมิน่าพี่จะหมดแล้วอะ
เพื่อนมึงอะหมิวเพื่อนมึงอะ
อะไรเนี่ย
วิ่งเฉย ก็ตีดิกูมีโบทแมปว่ะอุ้ยกูเลม
รถ
ๆโอเคพี่ผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมจะไปเอา
อุ๊ยอุ๊ยเอาเนื้อกลับก่อนเนื้อเนื้อ
เบแม็
พี่อย่า
สำคัญ
กซ์มา
ตายนะ
กว่า
เบแม็กซ์มา
ตายนะ
มันไม่ค่อยมันไม่ก็โหดว่ะ
เออนี่มันโหมด normal เว้ยพี่
เกมเมอร์นี่คือโดนหินลูกเดียว
อ๋อ
<laughs> ขิด
<laughs> ลูกเดียวเท่านั้น
เออจะบอกว่าตอนที่เราเล่นตอนนี้นะครับกับคลิปที่ลงผ่านมามันมันมีอัปเดตอะไรที่มากขึ้นแล้วนะครับ
ใช่
ชอบจังตีมอนแบบอย่างง่าย
เราดูเราดูแข็งแกร่งอ่ะ
พี่ลองกด M ดิพี่ลอง
มันมี
ได้พี่
กด M ดิ
อ๋อมีเอ็
พี่กด
อุ้ย
มอ๋อมีแมปด้วยเหรอ
M เออมีอัปเดตใหม่เว้ยมัน
อุ้ย
กูเจอแผนที่เรือละใครตายวันแรก
ดูแผนที่ได้
ได้เลย
นี่คือแบบไม่ใช่ละโอ้โหไปโคตรไกลโยนอย่างไกลเฮ้ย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 ใครตายวันแรกนี่คือแบบไม่ใช่ละช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยกูเหนื่อยกูเลยไม่กระตีกูเนี่ยนี่ฉันอยู่นี่
ที่ประสบการณ์การเล่นสามร้อยชั่วโมงมันไม่ได้ช่วยเลยเหรอวะ
สามร้อยชั่วโมงเชี่ย
<laughs>
รอบนี้เราจะยังไง
สามร้อยชั่วโมงมึงทำผ่านอะไรอยู่
เราจะอยู่กี่วันร้อยวันไหม
เฮ้ย
ร้อยวันเลยเหรอ
โอ้โห
เออ
ต้องถามกันว่าจะถึงถึงสิบวันไหม
นี่มันโหมดอะไรนี่มันโหมดอะไรนี่มันโหมดคนธรรมดาพวกเราเป็นเกมเมอร์เรา
เอ้ย
นี่ไงคอนโดสุดหรูกูเป็นไง
เพื่อนมาหาว่ะสองคน
เยอะนะนี่เนี่ย
ทุกคนอยู่อย่างกันอย่างปลอดภัยนะ
นี่เนี่ย
โอ้ยโกเลม
คะมืดแล้ว
ว้ายว้าย
คนอยู่อย่างปลอดภัยนะ
ปวด
ว้ายว้ายตายแน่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 โอ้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 
เฮ้ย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 ไปช่วยเพื่อนเพื่อนเราก่อน
เอ้ยเฮ้ย โอ้โห
โอ้โอ้ไกล
เอานี่ไม่ใช่พี่เบนนี่มัน monster
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวเขียวเหมือนกัน
อย่าประมาทไปนะมัน
<laughs> ก็ไปแบบอยู่ใกล้ๆชิดๆเฮ้ยโกเลมรอบนี้มันหันช้าลงอ่ะ
มาแล้วแป้งพี่มาแล้ว นี่แน่
รู้สึกแข็งแกร่ง
เฮ้ยมันตีโอ้ยโอ้ยมันตีบ้านเรามันตีบ้านเรา
บ้านเราพังไปแล้วพี่เรียบร้อย
โอ้ยโอ้ย
<laughs> หายไปเป็นขี้
เอาบ้านพังแล้วเหรอ
หายไปแล้ว
นี่เนี่ย ทุกคนหายไปไหนหมดไอเทปกับมอนมึงหายไปไหน
ผมมาตั้งรกรากรอพี่ที่เรือเนี่ยพี่มาพี่จะได้แบบได้รับการต้อนรับเยี่ยงราชาไม่ไม่ดีเหรอ
มึงไปเรือทำไมมึงไม่มึงไม่รอพวกกูที่
เฮ้ย
อยู่ตรงเรือเลยเนี่ย
โอ้โห
เชี่ยมอนมันก็เยอะอยู่นะไม่ใช่แบบถึงมันถึงมันจะตีเบาแต่มอนมันเยอะเนี่ยมัน
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
จูราสสิกพาร์ค
ไม่ต่างอะไรเกมเมอร์เลยนี่มันเกมเม
เฮ้ย Jurassic World
อร์ไอ้ทัก
Jurassic World นี่คืออะไรโรบินฮูด
อยากได้ perk โรบินฮูดเหมือนกันวะ
ว่า
มีตังค์เปล่า
โอ้
มีตังค์เปล่า
เฮ้ยพี่จะแจกเหรอ
นี่คือการปล้นส่ง
<laughs> ไปดีกว่า
โอ้โห ไอเราไอเราก็นึกว่าเออจะจะให้ตังค์ไม่ใช่อะไรเลยนี่คือการปล้นเอาเงินมา
นึกว่าจะให้ เออ
เราจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เ
นี่ผม
ไม่น่าแตก
ฮ้ยมันมันให้สร้างต่อด้วยเหรอ
เฮ้ยไอ้นี่หรือเปล่าไอ้ที่ว่าอัปเดตใหม่อ่ะเวลาเราต้องขึ้นเรือไปเจอมังกรเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ป่ะที่มันที่มันขึ้นในอัปเดตใหม่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออว่ะเป็นไปได้ ต้องใช้ดากูเลยวะ
ใช่ป่ะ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 แกเฮ้ยเราจะล่องเรือออกไปต่อสู้กับ
นี่
นี่
มังกร
ว้าวงั้นเดี๋ยว่
ใช
งั้นเดี๋ยวมาหาอุปกรณ์กัน
คือตอนนี้ไอมอนอยู่ไหน
<laughs> เออพี่มอนเงียบมากอ่ะ
มึงอยู่ไหน
ไม่ตอนแรกกูเดินไปหามึงแล้วไงกูว่าแบบเออกูก็ย่างเนื้อไว้แล้วกูก็มาฟาร์มโกเลมตรงนี้โอ้ย
ผมโหดแล้วเว้ยผมอ่ะ
เอ้ย
โอ้ดิ
พวกกูอ่ะ
เอ้ย
บอกเลยว่าพวก
เอ้ย
เฮ้ยชิวๆ
กูอ่ะ
เว้ย
กูอ่ะโดนเฆี่ยนมาจากโหมดเกมเมอร์
โอ้ย หลับตาตีไหมหลับตาตีไหมเนี่ย
เกมเมอร์เกมเมอร์
นี่
พวกกูอ่ะ
หลับ
นี่
โดนเฆี่ยนมาจาก
ไม่รู้จักเกมเมอร์
โหมดเกมเม
เกม
อืม
อร์มาหมดแล้วไอ้พวกเปรต
เกมเมอร์
อืม
นะ
เฮ้ยโดนลุมโดนลุม
โอ้โห
สิ
อุ้ยมันโยนไกลขึ้นนั่นน่ะ
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บนะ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 
โยนโยนโคตรไกลเลย กูไม่น่ารอดแล้ว
พี่ทำไมพี่อ่อนงั้นวะ
มึงมาสู้ดูดิไอ้โคตรเยอะเลย
อยากได้ตังค์จังเลยเฮ้ยไดโนเสาร์
ตีเนี่ยตีเออตีพวกไดโนเสาร์ได้ตังค์
มามึงไปไหน อุ้ยอุ้ย
ตายตายแน่แน
ศพแรกศพ่แรก
ม่อนไปไหนเนี่ยไอ้ยังมึงหายจาก
เรือแบบ
มึงจะเป็นพระเอกขี่ม้าขาวหรือเปล่ามาตอนที่บอสมาไง
เอ้ย หมิวข้างหลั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 ง
เฮ้ยเลือดกู
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยตรงเรือตรงเรือมันเยอะมากอ้า
อุ้ยไม่น่าบอกเลยจะได้ตาย
วู้
มันเยอะมาก
เออเออมาฮีโร่มาแล้วฮีโร่มาแล้ว
โอ้
ๆเยอะจัด
มาดิครับ
เรียกสิงห์ขนอง
มา เข้ามา
สิงห์ขนองนะ
ๆเฮ้ยทำไมบอสจะไม่มาวะนี่ก็วันที่
อืม เฮ้ย
มันคือโหมด
สี่แล้วนะ
เกมเมอร์พี่ใช่โหมดเกมเมอร์
เอาไม่ใช่เหรอไม่ใช่เกมเมอร์
เฮ้ยหลบอืมโอ้ย
นี่เฮ้ยพี่
ไป
กูทำชุดให้ฟูก่อนดีกว่าเดี๋ยวกูค่อยออกมาใครโดนหมาไล่นะกูต้องช่วยไหม
มอนอยู่ไหน อุ้ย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 
กูต้องช่วยโอ้ยตังมีร้อยเก้าเก้าไม่เคยมีขนาดนี้มาก่อน
<laughs> ไม่เคยรวยขนาดนี้มาก่อนเลย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะพี่พี่ตัวอะไรอ่ะ
มึงรีบใช้เลยมึงรีบใช้เลย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ย
ไหนเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
การเดียน
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยอืมยิง
เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
นอนพี่นอนนอนนอนตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
มา
ตัวเก่ากูยังไม่เคลียร์เลย
กูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้ว
ตัวเก่ากูยังไม่เคลียร์ตัวเก่า
แป้งตาย
เออไอหมิวมึงหนีไปไหนไอหมิวมึงหนีไปไหน
เก่ายังไม่เคลียร์
ใครบอก
ตังชานหายไปหมดเลย ร้อยเก้าเก้าบาท
โอ้ย
กินข้าวกินข้าวด้วย หลังหลังหมามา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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมาหมา
มึงจะตีบ้านกูหาพ่อมึงอ่ะ
มึงจะแค่เลือดอย่า
นี่แน่กูเผาเหล็กไว้อยู่
อืม
ตายแน่
ตกกระจายหมด
ๆเหี้ย
อ้าวหมิวมึงตายเหรอ
อืม
เฮ้ยอะไรคือตัวสีฟ้าฟ้า
มีสีฟ้าเลยเหรอ
มันมันพ่นมันพ่นไฟสีฟ้าออกมากำลังมันกำลังพังแอนวิลอยู่มั้ง
ใครมัน
ไปช่วยหมิวต้องต้องมีคนไป เรียบร้อย
โอเคเพื่อนรักกูตายข้างๆมึงเลย
มันใจไม่ดี
โอ้โหปิกาจู ไม่นั่นบ้านกูอะของกูอะมึงทำลายทำไมอะ
อ่ะเอาเงินไปเอาเงินไปอุ้ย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 อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนลุมโดนลุม
ไอ้มิวไอ้มิว ตายมึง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 ตาย
เหมียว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 
เด้อเด้อเด้
เอือ
หายแล้ว
อเด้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 อ
โอ้โห
ก่อศพ
เอาว่ะ
ตื่นตื่นตื่น
ฮีโร่ของเรา
อะไรวะเนี่ย
ฮีโร่พันข้าวเหนียว
โอ๊ยไม่เอาไม่ไม่อยากทุบไอ้นี่
อ้าว อุตส่าห์เงียบแล้วนะเรียกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มิวนะ
เทมเทมเหลือนี่นี่อีกตัวหนึ่งช่วยกูด้วย
ไอ้ ชี้พี่ชี้ชี้ชี้
นี่เนี่ยกู
ชี้
แป้งชุบหน่อย
ลุกกูหน่อย
โอเคโอเคโอเค
เตกุลัส
อ่ะพอละกับการหาอาหาร
อืม
หาทีไรก็กระเด็นออกจากร่างกาย
จาก
นะ
<laughs> เป็นยาหลุดเป็นยาหลุด
โอ้ยหาชุดเกราะดิ
ได้ต้องทำยังไงอ่ะเราต้องไปหาเหล็กก่อนใช่ไหมพี่
อ่ะพี่มอน
ใช่หาเหล็กแล้วก็มาเผาแล้วก็ทำเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยมึงมึงจะมืดอีกแล้วเหรอ
เกาะสุดเทพ
เสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยปิกาจูปิกาจู
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงหมาที่ไหนวะ
อืม
ว้ายโกเลมเกิดบนเรือ
วาย
เฮ้ยแม่โกเลมมันลูกกะโหลกด้วยอ่ะ
กูไปแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ยแม่โกเลมเออแม่โกเลมมันขึ้นลูกปลาโหลกด้วย
กูไปแล้วกูขึ้นบนเนินละไม่รู้มันขึ้นได้ไหม เฮ้ยกูว่าจุดนี้มันได้นะกูมีบ้านแล้วนะ
โอ้ ช่วยพวกเราด้วย
ช่วยพวกเราด้วย
ฉันได้ยินเสียงฉันได้ยินเสียงของความช่วยเหลือ
ช่วยด้วยค่ะ
โอ้ยกูไม่ไปแล้ว เลโกลัสมาแล้ว
เฮ้ยบ้านบอสมึงไอ้เหี้ยขึ้นมาได้ไงวะไอ้สัส
เลโกลัสนี่ตาย่
ไม
ฮีโร่ของเรา
ไม่ต้องชมครับไม่ต้องชมไม่ต้องชม
ขอบคุณค่ะมีโอกาสจะเนี่ยนะคุณ
หมิวดูไอ้หมิวมันแอบเก็บตังค์เห็นไหม
เฮ้ยขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม ไม่หมิวหมิว
ตายเลยควาย
มัวแต่
ไม่มีใครชุบหมิวเลยเหรอ
หนูหนูยืนรอมันอยู่อ่ะสวัสดีเพื่อนเอาของไป
นี่สินะมีชีวิต
อ่ะเอาเอาเอาเนื้อไปครึ่งนึง
ไม่มีตังค์อ่ะ เออให้แค่นี้เองอย่าให้เลยดีกว่า
มึงจะเอาไหม
โอ้โหฆ่ามันดิฆ่ามันดิ
โอ้ยเอามาให้หมดโอ้ยมึงมึงมึงตายแน่มึงตายแน่
เพิ่งเตือนเอง
มึงตายแน่ มึงตายอ่ะมึงตายแน่นอน
โอเคกูเชื่อได้ว่ามึงตายจริง
ตาย ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
อะไรวะ
ไอ้บอสมาหาไอ้หมิว
เหี้ย เหี้ยเหี้ยเหี้ยที่ผมมียาติดไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดียว
เฮ้ยบอสบอสบอส
เฮ้ยโอ้ยอ๋อบอสกูได้ยินเสียงแล้ว
บอสพี่บอสพี่เอืออายุตาย
ได้ยินเสียงแล้วอ๋อกูเข้าใจแล้ว มันจะไม่ร้องงั้น
แป๊บนะเลโกลัสกำลังเออ
เลกุลัส
เล็กคนละกำลัง
ไอ้คือรัดแตกไอ้
ที่โดนเศษเหล็ก เศษเหล็กเลยเข้าตา
ฉันโดน
มา
ฉันโดนผีโง่ๆกัด
อู้หมายักษ์ไอ้เหี้ยถ้ามันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างเกมเมอร์กับโหมดธรรมดาคือ
ไง
ไม่ต่างกันเลย
ไม่เห็นความต่างแค่เกมเมอร์เออ
ไม
พี่
่
พี่เวน ความหวังของหมู่บ้าน
หาที่ชุบก่อนหาที่ชุบก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอามอนเอามอนกับอ่าไอเทมมาก่อน
จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับท่านเบนคุณพยายามจะ
อยู่ในนี้ปลอดภัยเปล่าวะเฮ้ยเป็นไปได้
ไม่เชี่ย
อู้อู้อู้
อู้
โอ้โหทุกสายพันธุ์อยู่ที่พี่ม่อน
โกเลม
เดี๋ยวนะจัดตัดภาพมาที่อีกคนนึงกำลัง กะกะกำลัง
โอ้
อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งอย่าพึ่งเราเรา
กูจะขังตัวเองอ่ะเข้ามาไม่ได้หรอก ไอเด็กเชี่ยโอ๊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 ยแล้วกูออกไม่ได้เชี่ยละ
พี่เบนเจ พี่ อ๋อพี่เบนพี่เบน ขังตัวเอง
ไม่ เชี่ยแล้ว
โอ้เทมมี่
ไม่
หนึ่งกำลังกำลังฟาร์มฟาร์มลูกกระสุนอยู่ฟาร์มกระสุนฟาร์มกระสุนขอฟาร์มกระสุนก่อน
กูไม่รู้ตายไปไหนเนี่ย
ได้อยู่ม่อนได้อยู่นะน่ะ
ช่วยชุบเหล่าอเจ้าให้หน่อย
โอ้ยโอ้ย
เออ
กูไม่ได้พูดเลยไอ้สัส
เทมมี่
ว่าไง
สู้เขา
พยายามอยู่ วู้
เทมี่เปิดเสาเทมี่เปิดเสา
เปิดเสาป่าเลยพี่หนูหมดจริงด้วย
ชมพักชมสิ่งที่สนใจสักครู่ เทมมี่เทมมี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยลูกธนูได้แล้วเมื่อกี้อ่ะ
เจอใหม่ตาหน้า โหมด easy
อะไรนะ
<laughs>